ง่ายจะตายห่าลองยาก
อ่ะแล้วพี่ลองงัดดิ
ยากเกิน
พี่ลองงัดกับพวกผมป่ะ
ตอนที่งัดได้แบบสามสี่รอบติดเลย
นี
อ๋อเหี้ยขี้โม้ชิบหายเลย
ไหนไห่นโชว์หน่อย ให้พี่โชว์ให้พี่โชว์
ฝนมันตก
ยืนมาตรงนี้ห้านาทีแล้วไม่เห็นได้เลย
ตก
ไอ้เหี้ยสะดุ้งเลย
ตกใจ
เชี่ยเอ้ย
สะดุ้ง
เขาว่างหรือยังไงวะ
ดีแล้วเฮีย
เอ้ย
พี่เอ็กซ์ปรับนี้แม่งยากชิบหายเลย
ง่ายจะตายห่าลองยาก
อ่ะแล้วพี่ลองงัดดิ
ยากเกิน
พี่ลองงัดกับพวกผมป่ะ อ่ะ
อ่ะงัดอ่ะงัดอ่ะทำได้อ่ะงัดอ่ะ
อ่ะ
เออแข่งกันแข่งกันไม่
งัด
เชี่ย
ได้
สะดุ้งเลย คือกำลังแบบกำลังใช้สมาธิอยู่
รถน้อง
มันเร็วไปพี่เอ็ก พี่เอ็กมันเร็วไป
เจ้าของรถมา
รถน้องไม่มีอะไรในรถ
ไม่เขาลองเฉยๆลอง skill
ลองฝึกหัด
ยากไหมยากไหม
โคตร
เดี๋ยวพักนึงเนี่ยงั้นไม่ได้
ดูดิ
อย่าอย่า
กดพีดกดพีด
โอ้โห
เอ๊ะทำไม
ดูดิตัวเองยังกดไม่ได้เลย
ไปไป ไม่ไปกด S ก่อนโดน X ไง
เดี๋ยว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 
คุณหมีคิดว่าใครใครจะเป็นคน
แบ่งให้มันอยู่สองฝั่งได้ไหมอะพี่เอ็ก
แรกที่งัดได้ครับในสี่คนนี้
เหมือนจกปูนตอนแรกอะที่มันอยู่สองฝั่งได้ปะ
เอางานได้เอาเอาเนื้อในรถไปเลยมียี่สิบอันนะ
อุ๊ย อ่า
งัดมาประมาณสิบนาทีแล้วยังไม่ได้
แต่ยังไม่ได้เอาไปย่างนะ
และสดด้วย
เอาเป็นตัวเลขแทนได้ไหมตัวเลขหกตัว
ไม่ตัวเลขไม่เอา
ไม่ได้
นี่น้ำแพด
พี่น้ำแผ่น
ไม่เอาตัวเลขเอาแบบเป็นในนี่แหละแต่แบ่งสองฝั่งได้ไหมเหมือนจกปูนตอนแรกอะ
มาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนได้
เฮ้ย กี่รอบอ่ะยี่สิบหรอ
แม่ง
กูเฟล
นะก็จะได้
อุ้ย
เนื้อยี่สิบอันจริงด้วยแต่เนื้อสด
เดี๋ยวสด
แล้วยังไม่ได้
เอ๊ะ เอ๊ะเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอก
ไม่ไม่หลอดหลอดแรกมันเร็วเมื่อกี้เนี้ยมันอยู่ต้นเลย
ก็อ้างเยอะ
ง่าย ไม่ได้ยากเลย
ก็อ้างเยอะก็อ้างเยอะ
เออแต่ถ้า งัดบ้านไอ้ทำเหมือนงัดบ้านก็ดีนะไอ้ที่มันใช้ซ้ายขวาซ้ายขวา
ไม่เดี๋ยวจะเอามินิเกมเนี้ยเอาไปไว้ประตูงัดบ้านด้วย
spacebar โอ้โหวันนี้ไม่ต้องเข้าบ้านแล้วแหละ
อู้ดีดีดีหนูชอบหนูชอบ เพชรฟ้าจะได้แพงๆหนู
ใครจะงัดได้ปะ
ไปเลยไปเลย
งัดเอง งัดได้ด้วยแบบเนี้ย โอดีโอดี
เปลก็เริ่มลืมบอกเลย
ตำรวจเหนื่อยอีกแล้วเยอะเยอะ
ได้แบบคนช้ากว่านี้ กดเก้าตัวแล้วยังไหวนะฮะ
มีคนโยกไปผ่านแล้ว
มันง่ายอันนี้
พี่เอ็มหนูขอดูสักครั้งได้ไหมว่าแบบพี่ทำสำเร็จอะ ตั้งตารอ เออคือว่าคือคือพี่สู้ๆนะคือใช่
ไม่เสร็จ
ดีเฟกคนแก่
โอ้ยตอนตอนที่งัดได้แบบสามสี่รอบติดเลย
นี
อ๋อไอ้เหี้
่
ไหนไหนโชว์หน่อย
ยขี้โม้ชิบหายเลย
ให้พี่โชว์ให้พี่โชว์
ฝนมันตก
ยืนมาตรงนี้ห้านาทีแล้วไม่เห็นได้เลย
ฝนตก ฝนตก
ยืนครับยี่สิบกว่ารอบมันแล้วไม่ได้ตี
ป้าป้าป้าว่าไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยพี่พิงค์อยากขิงนะปะ
บอกแล้วมันง่าย
พี่ใช้อีโมจิก็บอก
ง่ายก็เย่แล้ว
ต้องวางนิ้วดีๆอีกอะ
มีชันแดงมากเลยอะถึงอยากงัดอะ
อ้ายมันวางนิ้วดีๆยังไงวะพี่มันก็มีแค่สามนิ้วไหมวะ
นี่ ง่ายจะตาย
เออมาวางไงวะต้องปรับคีย์บอร์ดใหม่ปะ
เอางี้เหมือนตอนพิมพ์ดีดอะ
อ่ะเห็นป่ะบอกแล้วว่าง่ายเห็นว่ามีเนื้อยี่สิบชิ้นเนี่ย
ให้คนงัดได้ก็บอกว่าง่าย
ง่ายก็เย่แล้ว
ง่าย
คำสั่งตำรวจ
ง่าย
ง่ายอะไรอะเห็นตัวเองแม่งวิ่งเฟลกี่รอบอะ
เลยใช่ไหม
ก็บอกแล้วฝนมันตก
โอ้ยเหี้ยเขาอ้าง
เกี่ยวที่ไหน เกี่ยวที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำเสียงเข้ามาด้วยมันจะได้แบบตื่นเต้นหน่อย
ป้า มา
เสียงหลอกอ่ะ
เสียงอะไรอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เสียงแบบหลอกแบบจะตึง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 
เพื่ออะไรอ่ะนี่เพื่ออะไรอ่ะ
ทำไมเป็นไร
<laughs>
เพื่ออะไรอ่ะ
ผู้ชายทิ้งเหรอ
ได้ทำไม่มีใครงัด
บางบางคนเขาจะฟังจากเสียงแล้วค่อยกดไง
นี้
แป๊บนึง
ดิชั่นหรือเปล่าฟังจากเสียงแล้วกด
นี่งัดไม่ได้จริงจัง
ใช่ยังอันนี้ใช่ยัง
โอ้
เจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย
เอามาเอาแบบเอาคณิตศาสตร์ไอ้ตรงนู้นมามามาใส่ตรงนี้แทนได้ไหม
ออกเลขเหรอ
ไก่ก็ทำอะไรกระตุกเลยไม่
ข้ออ้างชิบหายดิ
ปิดฝนเลยฮะปิดฝนเลยดู
พี่พี่ฝนนี่อะ
พี่วอฟขอตังค์หน่อยไม่ได้เจอพี่นานนะครับ
พี่บอสผมเทพเปล่าพี่บอสผมเทพเปล่า
สุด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  อะไรอ่ะพี่ทำอะไรอ่ะหิมะเหรอ
อะไรของพี่วะเนี่ย
หนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยหนักกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
เออหยุดตกสักทีเถอะ
ดูชื่อคนเลย
เอาแล้วนายกนายกงัดรถไม่ได้
มีอะไรวะกล้วย
ไม่มีแต่ป๊าป๊าอุ้มหมูก่อนอะ
ทำไมวะ
เฮ้ยมีแหวนเหรอเฮ้ยเท่เกิน
โอ้ เชี่ย
แหมนึกว่าใครใส่ชุดดำมาแทงเจ พี่นี่เอง
ไม่มีอ่ะแต่พี่พี่งัดกี่รอบอ่ะพี่งัดยี่สิบรอบได้หนึ่งรอบอย่างเงี้ยพี่เอก
แล้วร้องบอกงัดเก่งไอ้เหี้ยสภาพ
เออ
<laughs> มันไปด่าพี่กันนะ
เขาอ้างอะไรอีกอะแหลกอีกไหมแหลกอีกไหม
ด่าพี่งั้นนะ
เป็นคนตั้งเองแท้
โคตรบูดอ่ะ
ให้มันให้มันเป็นสองฝั่งได้ไหมพี่เอกเพิ่มแบบ ยู เค แบบเนี้ยเข้าไปอ่ะ ยู เค โอ พี แบบเนี้ย
โอ้เจอะไรเนี่ยปูนเหรอ
ทำให้มีสองฝั่งเหมือนปูนตอนแรกอ่ะ
โอ้ไม่เอาแค่นี้ก็
เอ้ยเอาแบบพิมพ์ดีดดิพิมพ์ดีดตัว
โอ้
พิมพ์
โอ
ไม่ชอบ้
ดีดดิ
ไม่ไหว
ใครใครทำก็ทำ
ฟหกดอ่ะปะ
โอ้โห
เอกอา
ใครทำก็ทำ
เหี้ยเลย
สวอ่ะเออสองป่ะ
ใครทำก็ทำ
แปดตัวเอาดิอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวสักพัก อี พี เอ ก็มาครึ่งคีย์บอร์ดนะ
แต่ไม่แต่ไม่เอาไม่เอาเป็นภาษาอังกฤษด้วยเอาเป็นสระไทยนะ
หากันให้วุ่นเลยอ่ะ
โอ้ถ้าภาษาภาษาไทยงัดเองเลย
ฟหกดเอกอาสวเพื่อ ให้ทุกคนหันมาพิมพ์ดีดกันอีกครั้ง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีด้วยครับสวัสดีครับ
ไม่ขั้นแรกเลย งัดรถใคร
รถผม
อ๋อ นึกนึกว่าเจ้าของรถจะสักพักเจ้าของรถมาไล่กระทืบไม่เอานะ
นี่เดี๋ยวผมเอาของไปเก็บกัน
เหนื่อยว่ะ กูไปแล้ว เจอกันอาชีพโจร
อันนี้อันนี้เขาอยู่ไหมเนี่ย
งัดได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่น
งัดไม่ได้ร้อยเฮีย
เขาเขาน่าจะจริงจังอยู่เขาน่าจะจริงจังอยู่กับการงัดรถ
โอ้เนี่ยมันมี S เนี่ยมันมี S อันนี้มี S จริง เนี่ยขึ้นแล้วตัว S เนี่ย
ขอตั้งใจอีกรอบนึงดิ
ที่บอกงัดเรือมันแบบรถงัด
มันมันมันมีบางครั้งอ่ะบางครั้งอ่ะมันเป็นเหมือนสุ่มอ่ะคือบางครั้งแม่งหลอดหลอดกว้างใช่ไหมแล้วอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วบางทีแม่งหลอดเล็กอยู่ใกล้ๆอ่ะใครไปกดทัน
เออแล้วแล้วเร็วอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยโคตรยากเลยมันยากงั้นแหละ
ไปแล้วไปนอนละ
ดูดิไอ้ที่หัวร้อนไปนอนแล้วดูดิทำไม่ได้
ไม่ร้อนงัดได้
อ่ะ ร้องงัดได้สภาพ งานร้อยครั้งติดสองสามครั้งอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ยังดียังดีงัดไม่ได้เลย
โอ้โหดูดูดูพูด
เออ เออเออ